สวัสดีครับ วันนี้จอมยุ่งพาทุกคนมาที่จังหวัดลำพูนนะครับมาพบกับเกษตรกรหนึ่งท่านนะครับที่เป็นตัวอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับมาบริหารจัดการพื้นที่ของเขาเปลี่ยนจากนะครับสวนลำไยรกร้างว่างเปล่า ให้กลายเป็นแหล่งอาหารของเขา สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ และเป็นแบบอย่างให้กับหลาย ๆ คนด้วยนะครับที่สำคัญครับเขาใช้ IoT หรือว่า Internet of Things เนี่ยมาบริหารจัดการพื้นที่ด้วย เขาทำอย่างไรถึงสำเร็จได้แบบนี้ไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมอำนวยผัดศักดิ์นะครับก็เป็นคนลำพูนโดยกำเนิด นะครับ ผมเนี่ยจบเป็นตรีทางด้านไฟฟ้าหลังจากเป็นวิศวกรในโรงงานสัก8 ปีแล้วก็ออกมาตั้งบริษัทเอง เนาะทำเกี่ยวกับ automation จริงๆมันเริ่มจากปัญหานี่แหละก็คือปัญหาที่ผมอยากรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไง เนาะประกอบกับเรามีศรัทธา ในหลวงรัชกาลที่ 9ที่อยากจะสืบสานดูว่าการทำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันจะช่วยตัวเองหรือว่าครอบครัวได้ยังไงบ้าง จริงๆสวนเนี้ยเดิมทีเนี่ยมันก็จะเป็นสวนลำไยว่างเปล่าเนาะตรงเนี้ยมันเป็นสวนที่เป็นดินดานคำว่าดินดานก็คือดินที่ น้ำแล้วก็อากาศเข้าไม่ได้เลย เหมือนดินเหนียวอะเวลาเราเอาน้ำใส่มันก็อยู่อย่างเงี้ย7 วัน 15 วันจนมันระเหยหายไปเนี่ยเขาเรียกว่าดินดานเพราะนั้นต้นไม้เนี่ยอย่างที่เห็นจริงๆเนี่ยลำไยเนี่ย จริงๆเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะครับปลูกตั้งแต่ปี 47แต่ดู 10-20 ปีได้แค่เนี้ย นั่นแสดงว่าดินเขาไม่ได้ดีมากเลย การปรับปรุงเรื่องดินเนี่ยในหลวงบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิด อยากให้ดินดีต้องมีน้ำ อยากได้น้ำต้องปลูกต้นไม้ ทีนี้มันคล้องกันหมดไงผมก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคถ้างั้นเราอยากได้น้ำ อยากได้ดินที่ดี ก็ปลูกต้นไม้ก่อน ก็คือเปลี่ยนจากเดิมก็คือเปลี่ยนจากป่าลำไยสวนลำไยเฉยๆเนี่ยก็เป็นปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างให้เพิ่มเข้าไปก็คือมีทั้งหมดนะฮะมีไม้ ยืนต้นไม้เศรษฐกิจสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินหัวในดินเนี่ยก็จะมีหมดเนาะคือไม้5ระดับนั่นแหละ นะก็คือมีพยุงสักเนี่ยเขามีเดิมอยู่แล้วก็เติมพยุงเข้าไปเป็นไม้เศรษฐกิจก็มีกล้วยคือทำให้มันเป็นชั้นๆลงมาเนาะแล้วก็ใบไม้ที่มันตกในพื้นที่เนี่ยมันก็จะหลากหลายพอมันหลากหลายปุ๊บสารอาหารมันก็จะ แตกต่างกัน เพราะนั้นดินก็จะเริ่มดีขึ้นมาบวกกับเราทำคลองไส้ไก่เพื่อกระจายน้ำในพื้นที่เนี่ยตรงนี้เห็นว่าจะผมใช้วิธีการ ใช้จอบอะขุดเป็นคลองไส้ไก่พอน้ำดินมันเริ่มชุ่มน้ำแล้วก็น้ำเข้าได้อากาศก็เข้าได้ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตมันก็จะอยู่ได้มันก็จะเติบโตมันก็จะทำให้ดินดีขึ้นมา เป็นลำดับ นะครับ อันนี้คือเรื่องแรกในการที่ปรับใช้ในพื้นที่นะครับ เรื่อง ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง คือได้ทั้งดินทั้งน้ำแล้วก็ทั้งต้นไม้ ก็จะเป็นกล้าไม้ที่ผมพยายามเพาะไว้เพื่อที่จะเอาไปปลูกเพิ่มเนาะเพราะว่า แปลงข้างนอกแหละยังต้องการ <laughs> ที่จะต้องปลูกเพิ่มอยู่ มีพยุงยางนา มีขนุนเนาะ มีมะขามป้อม มีมะขามยักษ์ มีอะไรอ่ะ คือปลูกให้มันได้108อย่างอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆเพื่อให้มันหลากหลายที่สุดนะครับ เพราะว่าอันนี้ตั้งใจปลูกป่าเลยพูดง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราเชื่อว่าป่าเนี่ยจะทำให้ ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งดินนะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับเนาะ อันนี้ก็ จะเป็นเขาเรียก ถั่วยักษ์ ก็ใช้เป็นรับประทานได้ อันนั้นแถวเนี้ยจะเป็น ทั้งในหัวในดินก็มีเนาะ อันนี้เป็น เขาเรียก ไอ้ผักกินยอด เนาะ ก็จะมีเชียงดา มีอะไรด้วยนะครับ มีมัลเบอรี่ก็มี ก็จะเริ่มออกลูก ครับมีกล้วย มีมะพร้าว มีใบเตย มีทุกอย่างอะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อที่จะตอบ โจทย์ว่าให้เราพึ่งตนเองได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็ได้จากของกรมประมง นะครับ ที่สนับสนุนในเรื่องของ พันธุ์ปลา ก็จะหลากหลายอ่ะมีเยอะ มีทุกอย่างมีทุกชนิดอ่ะปลา เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเป็นเชิงพาณิชย์อ่ะแต่ว่า เอาไว้กินเอาไว้ขยายพันธุ์ให้มันอยู่กับธรรมชาติ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของปลาที่ เลี้ยงไว้เพื่อรับประทานแล้วก็แจกจ่าย ญาติบ้างเนาะ มีไก่ไข่ที่ผมเลี้ยงไว้ ข้างในประมาณ20ตัวหนึ่งก็จะได้ไข่ประมาณ10กว่าฟอง ก็ซึ่งก็สามารถเพียงพอมากในการที่จะรับประทานแค่ในครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นสร้างอาหารในเรื่องของอย่างเช่นไข่ แล้วก็สิ่งที่เราได้เลยก็คือมูลของมันขี้ไก่เนี่ยเนาะก็ไปเป็นปุ๋ยได้ วัวนะครับผมเลี้ยงไว้ประมาณ4ตัว เพื่อที่จะเอา มูลวัวเนี่ยเนาะมูลตัดขี้วัวนี่แหละไปทำปุ๋ย เนาะใส่ในนา เนาะเป็นหลักๆ2ก็คือเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักด้วย นะครับเนาะตรงเนี้ยอีกอย่างหนึ่งปีหนึ่งเราก็จะได้ลูกวัว1ตัวไง เราก็จะได้มีเงินนิดหน่อยในการที่ เอามาใช้ นะตรงนี้มันก็ทุกอย่างมันจะเป็นหมุนเวียนหมดอะเนาะเราพยายามทำให้ ซื้อน้อยที่สุดพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดตามหลักปรัชญาก็คือว่าพึ่งตนเองได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะอย่างน้อยก็1 ใน 4นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ตรงนี้เป็นจุด ที่ผมใช้สำหรับเผาถ่านใช้ ในครัวเรือนเนาะ แก๊สก็มีแต่ว่าเราก็ใช้ถ่านด้วยนะครับ เป็นการประหยัดแล้วก็ ใช้พลังงานทางเลือกก็คือว่า กิ่งไม้ที่ผมเอามาเผาตรงนี้มันก็ได้จาก กิ่งลำไยหรือว่าต้นไม้ในสวนผมอะที่เราตัดแต่งกิ่งนี่นะ เนาะเราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งหรือว่าเอาไปเผาทิ้งเฉยๆผมก็เอามาเผาถ่านในตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เกษตรกรหลายคนเขาก็มาดูเนาะแล้วก็เอามาปรับใช้กันเพราะว่าต้นทุนในการทำตรงนี้มันไม่ได้แพงมาก ก็คือใช้ถัง200 ลิตรถังเหล็กนั่นแหละแล้วก็ทำเป็นรูปร่างแบบนี้อาจจะไม่ต้องทำดีเวอร์ขนาดนี้ก็ได้เนาะทำง่ายๆแล้วก็สามารถเอากิ่งไม้อะไรในของเราไม่ต้องใหญ่เนี่ยมาเผาแล้วก็ได้ถ่านแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้ เอาไปไล่แมลงได้ด้วยนะครับ ที่สำหรับผมใช้ทำปุ๋ย ไม่จะเป็นปุ๋ยหมักเนาะปุ๋ยแห้งแล้วก็ปุ๋ยน้ำหรือว่าน้ำหมักต่างๆ เนาะอันนี้เป็นที่สำหรับ อบรมเกษตรกรด้วยซึ่งสูตรต่างๆเนี่ยก็จะมีที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ข้างบนอ่ะที่ผมเห็นตามป้ายก็จะมี น้ำหมัก สมุนไพรเนี่ยอันนี้ก็คือ7รสชาติเนาะเราใช้ ปรับปรุงบำรุงดินด้วยแล้วก็ไล่แมลงด้วยเนาะแล้วก็องค์กรต่างๆที่เข้ามาอย่างของพดเนี่ยตรงนั้นก็เป็นพัฒนาที่ดินเข้ามาเราก็ ทำด้วย นะผมก็เอาทุกสูตรของทุกกรมทุกกอง เอามาปรับใช้ในพื้นที่นี้หมดเพื่อที่ให้ ได้เลือกใช้ตามความสะดวกเนาะเพราะบางทีอันนี้ไม่มีอย่างเงี้ยวัตถุดิบไม่มีเราก็ใช้ของพดได้อะไรอย่างเงี้ยหรือพดไม่มีเราก็ใช้ของจริงๆของวิศวกรรมแม่โจ้ก็มี เนาะในเรื่องของ ไตรโคเดอร์มาหรือว่าบำบัดน้ำเสียอย่างเงี้ย ก็เราก็ มาจัดทำตรงนี้ด้วยแล้วก็เอามาใช้ในพื้นที่ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกระบบ IoT เนาะ Internet of Things เนี่ยหรือว่าชาวบ้านก็คือระบบอัตโนมัติอ่ะ มันจะมีแอปมาอยู่แล้วเวลาเราซื้ออุปกรณ์มาอย่างเช่นตัวเนี้ยเราก็เปิด เนาะสั่งจากระบบมือถือเพราะนั้นฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นทั้ง ระบบสปริงเกอร์ เนาะในฟาร์มทั้งหมดเลย แล้วก็เราสามารถตั้งสเกจดูหรือว่าการทำงานเป็นแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนอะไรได้หมดเลยวันหนึ่งทำกี่ครั้ง ทำกี่วันต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาไหนอะไรได้หมดเลยแล้วก็สามารถมอนิเตอร์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน เติมออกซิเจนให้กับ ปลา เนาะวิธีง่ายเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันเกิด flow ตอนนี้ผมจะเปิด จากมือถือนะครับดูว่า ตรงนู้นก็จะเป็น น้ำ เนาะ เป็นน้ำพุ ทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยมันก็จะดีขึ้น เนาะ จริงๆเนี่ยมันจะมีหัวเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งจับค่า DO ในน้ำ พอค่ามันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยระบบมันจะสั่งงานโดย auto ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของ IoT หรือว่า Smart Farm ปัญหาหลักๆเลยก็คือว่า ส่วนมากเนาะก็คือว่าการที่เรา ไม่รู้ ในเรื่องของทฤษฎีต่างๆแล้วเราเอามาทำเนี่ยมันจะทำให้เรา ไม่ประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติเพราะว่าอย่างเรื่องของดินเรื่องของน้ำ เรื่องของป่าเรื่องของคนเนี่ยการที่เราจะมาจัดการตรงนี้เนาะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย เคลียร์ปัญหาของเราได้ถูกต้องไหม ถ้าเกิดเราเคลียร์ปัญหาหรือความต้องการเราถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาปรัชญาพวกนี้เอามาใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเรามีปัญหาเรื่องดินเราก็เอาศาสตร์เรื่องดินมาการแกล้งดินการทำไงให้ดินมีจุลินทรีย์ดินที่ดีควร มีเขาเรียกว่า องค์ประกอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคนส่วนมากจะไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็มาปุ๊บมาก็จะทำให้มันดีขึ้นมาเลยแต่ถามว่า ก็ไม่ได้รู้ ดินของตัวเองเลยว่าดินดานไหม ดินทรายหรือเปล่า หรือว่าเป็นดินร่วนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของ อุปสรรคในการที่จะเอาปรัชญามาใช้แต่ขอคือต้องมีองค์ความรู้ก่อน เนาะความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็สองก็คือต้องมีคุณธรรมหรือมีความเพียรมีความอดทนที่จะต้องทำให้ ไม่หยุดอ่ะพูดง่ายๆบางคนท้อไงทำครั้งเดียวแล้วก็หยุดเลยอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่ามันไม่ดีใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขสำคัญในการทำปรัชญาก็คือความรู้กับคุณธรรม
พี่อำนวยบอกไว้นะครับว่า2สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือความรู้กับคุณธรรมนั่นเองนะครับศึกษาให้รู้จริงนะครับแล้วก็มีความพยายามความมุมานะความเพียรนะครับในการทำจนสำเร็จนั่นเองนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับที่พี่อำนวยนำมาใช้ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับมาบริหารจัดการพื้นที่ของเขาจนกลายเป็นสถานที่ที่สามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้แบบยั่งยืนนั่นเองนะครับครั้งหน้าจะพาไปที่จังหวัดไหนติดตามกันให้ดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ